เกมนี้กันค่ะทุกคน ก็เราก็ต้องรอเพื่อนเล่นเกมเสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้เหลือกี่คนเนี่ย เอ้ย โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น เราจะมารีวิวเกมก่อนดีไหมวะ ก็จะเป็นพวกของที่เราได้นั่นแหละค่ะทุกคน ก็นี่จะเป็นท่านะคะ สามารถเอาท่าได้ แต่ว่ามันไม่มีท่าที่เราใช้อยู่นะ ถ้าเกิดที่ท่าที่เราจะซื้อก็คือท่านี้นะคะ นี่ 80 โลนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมมา สีม่วงเย็นค่ะ ไอ้สีบานเย็นนี่หว่า ก็มันจะมีหลายสีอะค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ก็ไม่ต้องรีบค่ะ ถ้าที่เราบอกว่า 80 โลบากะ คือถ้าอันนั้นอะสามารถกระโดดถึงแบบเร็วๆได้เลย เมื่อคืนนะคะ เราก็เล่นเจล โอเค ก็จะมาเล่นต่อสีส้ม